ไปเที่ยววัดพี่น้อง เราจะไปเที่ยววัดกันพี่น้อง ไปเขาไปหาหลวงตาพี่น้องวัด ไหนก็ลองดูสิ
ที่
ฮอดวัดแล้วพี่น้อง
ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ เป็นอธิบดีแห่งอสูร
ฮอดวัด ฮอดงานพี่น้องเนี่ย
ยังยังค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกพี่ยังเกาะพี่ จ้าจ้า
ฮอดแล้วพี่น้อง
จ้าพี่
วัดแล้วพี่น้องนี่
เอาบูชาแผ่นทองด้านนี้เด้อคนละเก้าเก้าเด้อปิดทองหลวงปู่ได้เลยด้านบนเด้อ
ไหว้หลวงปู่เครื่องพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง อันนี้คือร่างหลวงปู่เครื่องพี่น้อง ร่างหลวงปู่พี่น้อง นะพี่น้อง หลวงปู่เครื่อง มาไหว้หลวงปู่เครื่องพี่น้อง พระนาคปกพี่น้อง หลวงพ่อนาคปกพี่น้อง รูปเหมือนหลวงปู่เครื่องพี่น้อง หลวงตาพี่น้อง
อ่าก็ขอขอบคุณทุกทุกคณะนะที่ได้มาร่วมทำบุญหลวงปู่เนาะปิดทองหลวงปู่ อ่าก็ขอให้พี่น้องที่มีความสุขความเจริญเด้อทุกผู้ทุกคน
แล้วก็มี นี่พี่น้ององค์สวยๆเลยพี่น้อง บ่ได้แวะมาอุทุมพรพิสัยก็แวะมาไหว้หลวงปู่เครื่องเด้อพี่น้องเกจิอาจารย์บ้านเราพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง สวยบ่พี่น้อง สวยงามพี่น้อง พี่น้อง เดี๋ยวสิออกไปเบิ่งงานข้างนอกพี่น้องไปเบิ่งว่าเพิ่นมีหยังขายแหน่มีหยังแหน่เพิ่นไป พี่น้องไป ไปพี่น้อง ฮอดวัดแล้วพี่น้องแหน่ สวยๆพี่น้องฮอดแล้วพี่น้องวัดนะ อ่าพี่น้อง สวยๆจ้าพี่น้องนี่เบิ่ง ฝั่งนี้เป็นปราสาทหินพี่น้อง ปราสาทหินวัดสระกำแพงใหญ่พี่น้อง เนี่ยพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง
อ่า
อ่าพี่น้อง หลวงตาพี่น้องเนี่ย ปกพี่น้องนี่พี่น้อง พี่น้อง เด้อบุญให้กันเด้อพี่น้อง อ่า พี่น้อง นี่พี่น้อง สวยๆพี่น้องพระนาคปกวัดสระกำแพงใหญ่พี่น้องนี่มาบุญนำกันเด้อพี่น้องนี่ มาเฮ็ดบุญกันมื้อนี้ พระนาคปกพี่น้อง พี่น้องไปพี่น้องไปเบิ่ง เทศกาลหม้องใหม่พี่น้องนี่ อ่าหลวงปู่เครื่องพี่น้อง ไปพี่น้อง มาเข้าไปข้างในพี่น้อง เข้าไปดูข้างในกันพี่น้องนี่ในถ้ำพี่น้อง นี่พี่น้อง
เด็กนะกุญแจรถของฉันเลยนะ
กุญแจรถอยู่ในกระเป๋าเนี่ย อืม
แม่นบ่วะ
แม่น เนี่ยพี่น้อง เห็นไหม เนี่ยพี่น้อง อืมพี่น้อง นี่พี่น้องว่าแล้วพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง ครับว่าแล้ว นั่นอะไรอ่ะ เก๋งจีน ใช่ไหม อ่าพี่น้อง สดใสดี อืม อืม ฮอดวิหารแล้วพี่น้อง ในวิหารอีกวิหารหนึ่งพี่น้องนี่ มาเฮ็ดบุญนำกันพี่น้อง อืม เดี๋ยวมาเฮ็ดบุญกันพี่น้องนี่พี่น้อง มาเบิ่งฝั่งนี้พี่น้อง มามาดูฝั่งนี้พี่น้องนี่ เนี่ยพี่น้อง อืม อืมพี่น้อง เมื่อวานโอ้เจ้าแม่กวนอิมพี่น้องบัดนี้ อืม มากับน้องสาวพี่น้อง นี่พี่น้อง สวยๆพี่น้อง จับฉลากเอาอุโบสถพี่น้อง
หรือว่ามื้อนี้เจิมห้องพัก
อา
เจิมห้องสตูดิโอมือแรกนะคะ เจิมมือเวทห้องค่ะ
มาไหว้นำกันพี่น้อง อา สวยๆพี่น้อง อืม ไหมล่ะ วันนี้ระเบียบวาทศิลป์เนี่ย อาพี่น้อง มาเที่ยวด้วยกันเด้อพี่น้อง อืมเสียงฉัน <laughs> คือฝนสิตกนี่ล่ะพี่เอ้ย นะพี่น้อง ปราสาทวัดสระกำแพงใหญ่พี่น้องนี่ มีจารึกอักษรนำพี่น้อง
อยู่มุมแหลงบ่ล่ะ
แนมเห็นชัดบ่
อืม
พี่น้อง นี่องค์ประธานมันอยู่ข้างในพี่น้องนี่ นี่อันนี้ทางเข้าอันนี้คือองค์ประธาน วิวสวยๆเลยพี่น้อง ข้างหลังเป็นพระอุโบสถพี่น้องนี่ สวยๆพี่น้องนี่
แทนที่เขาสิยืนให้มันจะถ่ายอยู่นี่
วิวนี่ มันไกลเกิน นะแล้วพี่น้องกลับแล้วพี่น้อง ฟ้าหน้าฟ้าใหม่เดี๋ยวไปหาวัดใหม่พี่น้องเดี๋ยวพาไปเที่ยวหม้องอื่นแค่นี้แหละครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ